ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเหลือเวลาอีกสองวันในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่หนึ่งก็จะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะรอความหวังว่างวดนี้เรา อาจจะโชคดีไปด้วยกันก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม ก็วันนี้พร้อมที่จะนำเสนอต่อนะคะเพราะว่าแอดก็หายไปสองวันนะคะท่านผู้ชมแอดก็มัวแต่ไปเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลนะคะก็เลยไม่มีเวลา ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะแต่ตอนนี้พ่อก็กลับบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชมปลอดภัยดีแล้วนะคะแอดก็ดีใจมากนะคะท่านผู้ชม ที่ที่ได้กลับบ้านนะคะและก็ปลอดภัยนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอต่อนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมีแนวทางมาใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งวันก่อนนะคะก็มี หลวงพ่อโทรมาแบ่งปันตัวเลขนะคะหลวงพ่ออยู่ที่ลำปลายมาศนะคะ หลวงพ่อบอกว่าเลขของท่านเดินดีนะคะเลขน้อยชุดนะคะท่านผู้ชมเดินดีนะคะเข้ามาตลอดนะคะซึ่งล่าสุดนะคะก็เข้าเจ็ดศูนย์สาม สามตัวตรงนะคะก็แถวแถวนู้นนะคะท่านผู้ชม ที่บ้านของหลวงพ่อนะคะที่วัดนะคะที่ก็มีชาวบ้านถูกกันเยอะมากนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าได้ตัวเลขจากหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อก็เลยอยากจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ เพราะว่าหลวงพ่อยังไม่เคยแบ่งปันมาก่อนนะคะท่านผู้ชมเพิ่งแบ่งปันงวดแรกที่ช่องละออง channel นะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะเจ้าค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ก็งวดนี้ก็หวัง เป็นอย่างยิ่งนะคะว่าตัวเลขจะเข้าอีกอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับหลวงพ่อนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศนะคะฝนตกทั้งคืนทั้งวันเลยนะคะท่านผู้ชมพายุเข้านะคะ โอ้ยช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยนะคะท่านผู้ชม ยางก็ไม่ได้กรีดนะคะงานการก็ไม่ได้ทำค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าฝนตกนะคะ เนี่ยนะคะบรรยากาศที่ไหนตกบ้างคะท่านผู้ชมที่นี่โดนพายุเต็มๆนะคะ เดี๋ยวแอดจะโทรหาหลวงพ่อนะคะตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะฮัลโหลค่ะนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ้าวสาธุสาธุ
อ๋อเจ้าค่ะหลวงพ่อแอดละอองเองนะเจ้าค่ะ
อ๋ออ๋อจำเสียงได้อยู่
<laughs> เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อันนี้กำลังจะจัด โต๊ะสถานที่ สันเพลนักศึกษา ก็จะมาเรียนหนังสือมาฉันเพลมาอบรม
อ๋อเจ้าค่ะ
ที่อำเภอ
อ๋อ ค่ะนึกนึกว่าหลวงพ่อว่างเจ้าค่ะ
อ่าเอาไปก่อนก็ได้นี่นะ
ค่ะ
เอาไปก่อนก็ได้
อ๋อเอาจดตัวเลขไว้ก่อนเนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่าจดตัวเลขไปเลยจัดไปเลย
ค่ะค่ะ
สามหางบนสองหางล่างหางเดียว
ค่ะค่ะหลวงพ่อ ตัวไหนคะหลวงพ่อ
ตัว เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
กับเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ล่างสี่สอง
ล่างสี่สองเนาะ
เออ แล้วก็โยมเอาไปออกเองเด้อ
อ๋อค่ะค่ะหลวงพ่อ
อ่าหลวงพ่อไม่ว่างกำลัง เตรียมงานอยู่
อ๋อเจ้าค่ะ มมีสามชุดใช่ไหมคะอันนี้บนเนาะ
ฮะ
มีสามชุดนะคะ
เออสามชุดแค่นั้นแหละเอาสามตัวไหมสามตัว
สามตัวเจ้าค่ะหลวงพ่อ
สามตัว สามเจ็ดสองสามเจ็ดหนึ่ง
อ๋อสามเจ็ดสองกับสามเจ็ดหนึ่ง
อ่าเน้นไปที่สามเจ็ดสองเลขล่างเน้นไปที่สี่สองเลยเม็ดเดียว
ค่ะค่ะหลวงพ่อก็จะตรงกับหลายๆที่ค่ะหลวงพ่อ
อ่า เออมันตรงกันตรงกันถึงถึงไม่โทรกลับไปไง
อ๋อค่ะค่ะ
เห็นหวยมันตรงกัน หวยมันตรงกันเดี๋ยวก็จะว่าเอาหวยเขาไปออกอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เลยไม่อยากจะโทรกลับ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะค่ะหลวงพ่อ
อ่าเอาไปพูดออกเอาเองก็ได้
คือ ค่ะคือเลขของหลวงพ่อเข้ามากี่งวดแล้วคะ
โอ้เข้ามาทุกงวดนั่นแหละ
อ๋อเข้าทุกงวด
ตั้งแต่นู้นมาตั้งแต่ โอ้ยเลขมันเข้ามาทุกปีแหละมันปีหนึ่งมันจะ พลาดอยู่งวดหนึ่งเต็มที่ไม่เกินสองงวดเนี่ยปีหนึ่งอ่ะ
อืม อ๋อเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แต่หลวงพ่อมันซื้อไม่ได้
ค่ะ
ซื้อแล้วมันไม่ออก
อ๋อ <laughs> เจ้าค่ะ
<laughs> ซื้อไม่ได้ส่วนมากจะไม่ไม่ไม่ซื้อหรอก หวย
อืมค่ะหลวงพ่อแต่ว่าหลวงพ่อ
มันพลาดแล้วมันลงทุนหวยแล้วมันลำบากใจนะ
อ๋อใช่ค่ะหลวงพ่อ
งวดโอ้ยงวดที่แล้วแถวบ้านเขาก็โดนเยอะบอกเขางวดที่แล้วบอกเขาเลยนะ บอกโยมเขานะจัดไปเลยศูนย์สามนะเจ็ดศูนย์สามจัดไปเลย
โอ้
เขาไปซื้อเท่าไหร่รู้อ่ะโยมไปซื้ออะไรไปซื้ออะไรยี่สิบบาท
โอ้โห <laughs> ก็เข้าสามตัวเลยเนาะหลวงพ่อเนาะเจ็ดศูนย์สาม
เข้าสามตัวเลย
โอ้ยน่าเสียดายเนาะ
ทีนี้ทีนี้โยมแม่ขาวเขาก็ฝันด้วยงวดที่แล้วก็ฝันว่า บ้านเล็กที่บ้านเล็กที่พระวัดนะนะมัน สามสี่ศูนย์ใช่ไหม
อ๋อ
ทีนี้หลวงตาก็ได้ได้ได้เลขมาศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามนี่หวยชุดของหลวงตาน่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยบอกเขาจัดเต็มไปเลยเด้อโยมเอ้ย
อื
เขามากางเต็นท์
ม
งานก็ บอกเขาว่าจัดเต็มไปเลยเด้อ เขาก็ไม่จัดเนาะ
อ๋อ <laughs> โอ้เนาะ
พอออกมาแล้วก็เขาก็
เสียดายเลยเนาะ
โอ้ยเสียดายเสียดาย
ค่ะค่ะหลวงพ่อ
ให้เขาทุกงวด
อืม
บางคนเขาก็ถูกเยอะบางคนก็ถูกน้อย
เออ
ว่าวันที่ยี่สิบ เก้าสามสิบสามสิบวันที่หนึ่งเขาก็อบรมพระนวกะ
อืม
อ่า แล้วก็ วันจันทร์หน้าก็ จะออกพรรษาแล้วแต่ในช่วงนี้ติดงานเยอะ
อ๋อเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นั่นแหละ
ค่ะค่ะแอดก็ขอบคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะที่แบ่งปันเจ้าค่ะ
เอา เอาชื่อนี้ก่อนเลขเลขมีที่มาแค่นั้นก็พอก่อนเด้อ
อ๋อบอกว่าเลขมีที่มาเนาะ
เออเออเลขมีที่มาก่อนเดี๋ยว
อ๋อ
งวดหน้าค่อยเอาชื่อไปลง
อ๋อเจ้าเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอองวดนี้หวยมันตรงหวยมันตรงกันเยอะนะมัน ที่จริงก็ไม่ค่อยอยากจะออกหวยมันตรงกัน
อ๋อค่ะ
งวดที่แล้วมันก็ตรงกันอยู่นะแต่ว่า มันมันไปออกกันนั่น ก็เลยไม่อยากจะออกยูทูบกัน
อ๋อ แต่ว่า
เอาแค่นี้เด้อโยมเด้อ
เจ้าเจ้าค่ะหลวงพ่อขอบคุณมากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าสาธุ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ วันนี้คงผ่านอยู่หรอก
ค่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ่าสาธุสาธุ
ขอบคุณเจ้าค่ะนมัสการค่ะ